การปราบปรามสแกมเมอร์ การประกาศให้ประชาชนรู้จักกับความจริงที่น่าสนใจ บิ๊กต่ายรับคำวิจารณ์จากโจ๊กในเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์แต่ก็มีเงื่อนไข วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เวลา 12:57 น.ผู้บัญชาการตำรวจ ผบ.ตำรวจ กิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอดีต รองผู้บัญชาการตำรวจ อดีต รองผบ.ตำรวจ ได้วิจารณ์การปราบปรามปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ ผบ.ตำรวจกล่าวว่าเขาเตรียมใจรับฟังคำวิจารณ์และขอบคุณที่จะนำคำวิจารณ์เหล่านี้ไปพัฒนาตนเองอย่างไรก็ตาม เขายืนยันว่าตำรวจทั่วประเทศมีความรู้สึกผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่และทราบดีถึงวิธีการปฏิบัติงานของตน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน แต่ที่น่าสนใจคือ โจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์โดยกล่าวว่า หากมีข้อมูลเกี่ยวกับนักการเมือง หรือข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ก็ขอให้นำมามอบให้กับตำรวจ และเขายอมรับว่าพลตตอ.อ่างสุรเชษฐ์เป็นคนที่เก่ง หากมีข้อมูลจริงจะเป็นพลเมืองที่ดีและจะดำเนินการลงโทษทันที และนี่คือสิ่งที่มากคนพลาด การปราบปรามสแกมเมอร์ได้รับการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยหน่วยงานตำรวจต่างๆ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในหลายพื้นที่ ไม่ใช่แค่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้น ซึ่งเป็นความพยายามที่น่าชื่นชมในการแก้ปัญหาที่สำคัญนี้ แต่ทำไมถึงต้องมีการวิจารณ์ การประกาศข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์อาจเป็นเรื่องที่สับสนใจหลายคนมีคนคิดว่าควรประกาศเพื่อให้ประชาชนรู้จักกับความจริงแต่บางคนก็อาจมีความคิดเห็นให้ว่าการประกาศอาจส่งผลให้เกิดความสับสน หรือการปกปิดข้อมูลที่ไม่ควรเปิดเผย คุณคิดอย่างไร การปราบปรามสแกมเมอร์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการประกาศข้อมูลเหล่านี้ คุณคิดว่าการประกาศจะช่วยให้ปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไหม หรือคุณมีความเห็นอื่นๆ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น